เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง จิบเบียร์เบาๆ ขับรถไปไกลสุดขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร
สวัสดีครับวัน
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับพวกเรา AreaTeaw ครับผม วันนี้เราอยู่ที่ดอยจงนะครับสบปราบจังหวัดลำปางครับผม เป็นเช่นเคยครับ พวกเราเคยมาที่นี่แล้ว แล้วก็กลับมาซ้ำอีกรอบนะครับ
คือมึงเคยมา
ผมไม่เคยมาหรอกครับไอตัวนู้นก็ไม่เคยมา
อ๋อกางเต็นท์เรียบร้อย
ตอนนี้กางเต็นท์เรียบร้อยครับแล้วเหมือนทีท่าว่าฝนจะตกเหมือนคลิปแล้วด้วยครับผม คือทุกคนเคยมาแล้วครับยกเว้นผม ผมมาครั้งแรกครับจะตามไปพบกับบรรยากาศของพวกเราได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูน้ำตกกันนะถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลย ครับตอนนี้ก่อนไปขึ้นไปน้ำตกเราก็แวะมาดูห้องน้ำก่อนนะครับที่น่าจะมีที่อาบน้ำด้วยนะครับ
ห้องน้
เออน้องต้น
ำอ่า
ต้องเปิดวาล์วอ่ะ
เปิดวาล์วเขาดิ
ไปลองกันไปลอง นี่ครับ นี่ ใช้แล้วปิดวาล์วด้วยนะครับ เดี๋ยวปิดขึ้นปิดขึ้น
อันนี้ห้องน้ำแบบเก่าครับ
วันนี้เราจะออกเดิน
ถ้าว่าห้องว่าหางก็ออกมาเห็นไหมครับผม
ครับ ครับผมครับ
เอออันนี้ความจริงเขาฮ้องว่าวิธีบวชป่า เขาเป็นกุศโลบายอ่ะเออเพื่อ
ป่าป่า
ทำไมอ่ะ
แบบให้คนบ่ทำแบบบ่ตัดไม้ทำลายป่าก็มีความเชื่อเชื่อในแบบสิ่งลี้ลับอ่ะว่าเออต้นไม้มันเหมือนว่ามีสิ่งแบบเทวดาหรือว่าสิ่งแบบสิ่งสถิตอยู่ทำให้เราว่าต้องรักษามันมันอาจจะโดนแบบตัดต้นไม้ไปอาจจะเกิดสิ่งบ่ดีเข้าตัวแต่มันเป็นอาจจะเป็นกุศโลบายแบบห้ามตัดไม้อืม
ห้ามตัดไม้ทำไมป่าเนาะ
อันนี้ก็คือของทางภาคเหนือก็ว่าแบบ
น่าจะมีหลายภาคเพราะมันแบบอิทธิพลพิธีบวชป่าเออมันไปทั่ว
อารมณ์เหมือนที่พระเหลือง
ขอพักผ่อน
คือมันเหมือนว่าคนในพื้นที่ช่วยกันอนุรักษ์ไว้มากกว่าป่าเลยมันยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆมีการแบบอย่างเช่นน่ะที่บอกไปตะกี้ว่ามีการบวชป่าแม่นก่อ ครับ เออมันก็มีทำให้คนบ่กล้าตัด แบบมันต้องพึ่งพาอาศัยกันคนก็ต้องดูแลป่าเพื่อที่แบบเขาจะได้มีสิ่งอย่างที่แบบใช้ได้อะไรเงี้ยยาวเกี่ยวกับป่ามันต้องพึ่งพิงกันอ่ะขาดสิ่งไหนไปก็บ่ได้
Where are you going? And what you plan to do?
มีมีต้นต้นไม้ใหญ่อยู่อะ ต้นไม้ใหญ่อยู่ มีไทย มันมีความสวยงามของธรรมชาติอะ
You can go, but just don't leave me. 'Cause I don't know how I'm still breathing.
พอหินแร่หินแร่เอาธรรมชาติพอหินแร่อะ
เดี๋ยวนะ อืม
แบบมันเป็นหินภูเขานะมันกระซอกมันแบบเป็นหินภูเขาอะ คือแบบน้ำน้ำแบบจะได้เอาตะกอนน้ำมันเยอะมันทำมันแบบไปพัดพามา
อันนี้ก็ อืม
หินแบบ
เออเต็งงามน่ะ
หินน้ำตกอะเข้าใจก่อนหินน้ำตกอะ
งาน
อืม
แต่เอะหินน้ำตก
พอ
มา
ก็คือ
ตังพูดละพอเป็นทาง
สังเกตดูดีเด้อไปน้ำตกกุฏิจะหินประมาณเนี้ย
แล้วก็บกควรดีกำกับด้วยมั้งเนาะ
เออบดีกันกลับมาครับ
เนาะมัน
เดี๋ยวเปิดไปทวงคืน
ธรรมชาติก็ปล่อยมันอยู่ของมันเดิม
มีอ่ะมันเป็นสมดุลของธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
อืม
ๆเอาแค่ความทรงจำดีๆไป
เฮาเฮากลับมาเฮามาดูแค่
นี่
แค่มาดูแค่ความสวยงามของธรรมชาติความอุดมสมบูรณ์
ครับผม
แล้วก็เฮาก็เออเก็บความพึงพอใจกลับไปก็พอละ
อืม
อืมเมื่ออีก ปีสองปีหรือแฮมสิบปีเขากลับมามันก็ยังคงสวยงามอย่างเดิมแหละเขาช่วยกันรักษา
Like the way she sings.
อืม
ร้อนดูดู
ฝนตกไล่แล้วเนี่ย
อืม ไม่ได้ สรุปก็คือ
คือระบบนิเวศยังดีอยู่ เออแบบธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์อยู่ แบบเหมือนเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านช่วยกันดูแล
เราไปมันไม่ได้เจอน้ำตกอะไรแค่ลำธารเล็กๆน้อยๆ
อืม
เราไปไปถึงฝนไล่ลงมาก่อน
อืมแต่ก็เอาถือว่าโอเคมันแบบ ยังมีแบบ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขากระเตือนไว้เนาะ
อืมเจ้าหน้าที่เขาเตือนไหม
ว่า ช่วงนี้พายุมันเข้าเป็นกำกำอันตรายแล้วเขาก็ควร save ตัวเองด้วยเนาะจะได้บ่ไปลำบากคนอื่น
อืม แม่น
เดี๋ยวคลิปหน้าเออโอ๊ตกับนุมาทำสองคนเลยทำแม่กันละ <laughs> เปลี่ยนคนไหม
มันยังไม่ได้มาเลยสองคนนั่นอ่ะ อ่าจะได้ของห้องว่าเป็น signature ของดอยจงแม่เราที่เป็นต่อไม้อันนี้นะ
อืม แม่แม่ ใช่
แต่เหมือนมีบ้านเนาะ ไม่หรอ
ไง
ที่ฝั่งปุ่นอ่ะ
เออแต่ก่อนเป็นบ้านพักไหนนะ
เออบ้านพักอ่ะ
ถ้ามันแม่มันบ่ค่อยมันดูแลยากเขาจะบอกมันไก่
ลงมันต้องเดินข้ามไหมล่ะ
มันดูแลบ่ค่อยทั่วถึง แบบนี้เป็นนั่นสะพานหวะนะ
เออก่อนดังเข้า อากาศแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลงเล่นน้ำกันครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย กูกลัวกูกลัวกูกลัว ไอ้ยังตื่น
ไปไปลงกันหาลงแล้ว
เอ้าก็นึกว่าเลิก
ไปเตะไปเตะน้ำ
โอ้ครับพ่อ
โอเคโอเค
A few moments later.
ครับผม ถ้าบรรยากาศยามเย็นฝนตกประปรายหรือแทบจะมากแล้วตอนนี้นะครับก็ทำกับข้าวกินกันนะผม อันนี้หุงข้าวครับ อันนั้นเตรียมทำเป็นกับนะครับ ผัดผัก
ผัดผักปลาซาดีน
นี่
หุงข้าว
ครับผม
หลังจากเล่นน้ำเสร็จ ทำกับข้าวกันต่อ
ก้อยกะ มือกูห้วนหมด <laughs> อย่าห้ามกูอย่าห้ามกู
ห้ามกูห้ามกู
วันนั้นนี่ยังกินเนี่ย
อย่าห้ามกูอย่าล็อกกูอย่าล็อกกู
อันนี้น่าจะพัดพัดอะไรอย่างสักอย่างแหละ
ผัดผัก
พัดพัก
ผัดผักแล้วทำไมต้องเป็นไก่
ข้าวหมูมันแพง อะไรก็เล่นไปแล้ว
เฮ้ย ไอ้บอกคนละคลิปแล้ว
เอาพัดมาละ ครับผมแล้วก็มาพบกับพวกเราในยามเย็นนะครับ กับช่วงการกินอาหารครับผม วันนี้มีเมนูส่วนมากเป็นไก่ครับ นี่ครับผม
นี่
นี่คือไก่ผัดพริกหม่าล่านะครับ
ไม่
คืออย่าง
ผักซอสเกาหลี
เหี้ยกูพลาดอะไร
ภาษาเกาหลี
ไก่ ไก่ผักซอสเกาหลี
สีสีมันเหมือนกันไงครับสีมันเหมือนกันนี่
อันนี้
อันไหนแนะนำอันไหนเนาะ
อันนี้ไก่ผักพริกมาล่า
มาล่าเออสีมันคล้ายๆกัน
อันนี้ไก่ผักชีส
อันนี้ผักชีเหรอ
อืม
อืมผักชีส
โอ้น่ากิน
อันนี้แอ่งก็เต้าหู้ผัดผงกะหรี่
ดี
แล้วก็ไข่ปลา
Like the way she sings. Oh, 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 oh. I said I never leave, I'd never leave, oh. As long as she needs me, she needs me, oh. And so much I've seen, great friends I've known, but no place I'd be, no feelings oh. Like the way she sings.
ครับผมพบกันกับบรรยากาศยามเช้านะครับผมตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงนิดๆตอนนี้เมื่อคืนฝนตกนะครับผม
Navigator
นอนหลับสบายไหม
เย็นสบายครับแต่ตอนเช้ามืดเราหนีเข้ามาอยู่ในศาลาที่เราทำกับข้าวกินกันเพราะว่าฝนมันสาดนะครับผมเต็นท์เปียกทุกคน ครับวันนี้เรากำลังทำอาหารกินเช้ากินนะครับมีทอดปลาทูครับ และผัดผักนะครับจะแพนกล้องไปดูนะครับ
มึงจะบอกของเขาใส่หอม
และที่สำคัญครับ
มันมีสองอัน
หมูเราหาย
อันนี้เออ ได้ไหม
แล้วหลังจากเสร็จตรงนี้เดี๋ยวเรามุฟไปที่วัดนะครับวัดอะไรนะครับพี่
วัดดอยวัดดอยครับ
วัดดอยครับไกด์นำทางของเราครับวันนี้ครับ กับอ่างเก็บน้ำนะครับเดี๋ยวเราไปอีกสองที่
I She just sings for me.